สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับการพยากรณ์ฝนนะคะ หรือว่าสภาพอากาศล่วงหน้าเป็นเวลา สิบ วันนะคะสำหรับพยากรณ์ฝนฟ้าสะสมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาวันรุ่งขึ้นนะคะ สิบ วันล่วงหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบน ทิศทางลมเริ่มมีการแปรปรวน โดยทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบน มีลมทิศเหนือ ลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุม อากาศเริ่มเย็น ในช่วงตอนเช้า มีฝนบางพื้นที่เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ อากาศเริ่มเปลี่ยนไปก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทางด้านตะวันตกและก็ภาคใต้ ประกอบกับมีแนวร่องมรสุมผ่านภาคใต้ตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ทำให้ยังมีฝนตกเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องในบริ- บริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคกลางค่ะ รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนภาคใต้ ภาคใต้และก็ภาคตะวันออก จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น และก็ตกต่อเนื่องโดยเฉพาะรับมรสุมนะคะ ต้องระวังตกหนักถึงตกหนักมากนะคะ คลื่นก็แรงด้วยค่ะ ส่วนสถานการณ์ของพายุหมุนเขตร้อน ในระยะนี้นะคะ มีเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำ ก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ ฝนที่ตกในขณะนี้นะคะ มาจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และก็ร่องมรสุมนั่นเองค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ บาง บางพื้นที่มีสามฤดู บางพื้นที่มีสองฤดูนะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ สำหรับมรสุมที่พัด พัดผ่านเข้ามายังประเทศไทย อากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากทางช่อง ขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสภาพอากาศวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ